ค่ะทุกคนหลังจากที่พี่บำรุงด้วยเซรั่มนัชชาแล้วก็ครีมมิราเคิลแล้วนะคะก็นี่ หลอดเขาจะเท่านี้นะคะ 25 กรัม ทาแล้วก็ นอนได้เลย เหมือนอาหารผิวยามหลับอะไรแบบนี้ค่ะ คือตื่นเช้ามามันก็จะให้ความรู้สึกแบบ ผิวโอเคอะ คือนี่จะแบบโอเคทุกอย่างที่ใช้เลย คือใช้อะไรคือตื่นมาผิวโอเคหมด เตอร์อันใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมันเกลี่ยง่ายค่ะ อันเก่ามันจะเหมือนกับแบบ เหมือนเนื้อมันจะแบบ ดูมีความหนักนิดนึงนะ แต่ว่าคือมันก็ใช้ดี แต่อันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าแบบ เนื้อมันเบากว่ากัน แต่มันก็นานแล้วอะค่ะ 2 ปีได้มั้งที่เขาหายไป
When you speak, angels sing from above. Every day.